ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคไม้โบราณโพธิตอนที่สี่ร้อยควีนเอ๋อได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าหลังจากนั้นนางก็มองไปด้านหลังเสี่ยวเหยียนกับพบกับสตรีนางหนึ่งก็คือชัยรินความรู้สึกบางอย่างตีขึ้นมาบนหัวใจของนางเป็นความรู้สึกที่ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเหล่าบรรดาฝูงชนที่กำลังคุยกันนั้นก็เงียบเสียงลงมาทุกคนต่างมองไปทางเสี่ยวเหยียนสตรีน่ารำคาญไม่ต้องไปสนใจมากนักทว่าเสี่ยวเหยียนกลับไม่สนใจเพียงแค่ยิ้มไม่แม้แต่จะเหลือบมองเฟิงชิงเอ๋อด้วยซ้ำเพียงแค่หันมาบอกกับพวกข้างหลังเท่านั้นจากนั้นก็เดินต่อไปที่ท่านศิราพอได้ยินประโยคนี้ของเสี่ยวเหยียนเฟิงชิงเอ๋อเองก็มีใบหน้าที่เปลี่ยนไป เพียงเห็นนางเนี่ยสะบัดมือพลังปานสายรุ้งเส้นหนึ่งก็โจมตีไปทางเสี่ยวเหยียนเผชิญกับท่าโจมตีของเฟิงชิงเอ๋อเสี่ยวเหยียนก็เพียงแค่ใช้มือจับไปที่กระแสปานยุทธนั้น หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ปล่อยไฟวิเศษโจมตีกลับไปทางกระแสสายรุ้งที่ทางเฟิงชิงเอ๋อโจมตีมาพอเห็นแบบนั้นเฟิงชิงเอ๋อก็เพียงแค่สะบัดมือออกไปเพราะนางรู้ถึงความร้ายกาจของไฟวิเศษเสี่ยวเหยียนดีในจังหวะนั้นนางก็ปลดปล่อยกลิ่นอายเก่าแก่ออกมามีเสียงหงกูร้องกลิ่นอายแบบนี้เป็นหงฟ้าบรรพกาลจริงด้วยพอรู้สึกถึงกลิ่นอายของเฟิงชิงเอ๋อนั้นเสี่ยวเหยียนก็นึกขึ้นได้ว่ากลิ่นอายแบบนี้มีส่วนคล้ายคลึงกับซากหงฟ้าบรรพกาลที่เคยเจอในป่าดึกดำบรรพ์ของซากโบราณสถานเทพยุทธเมื่อคราวนั้นแม้ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุที่แน่ชัดแต่เสี่ยวเหยียนเองก็มั่นใจพลังฝีมือเฟิงชิงเอ๋อนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับหงฟ้าบรรพกาลที่เป็นกระดูกไปแล้วแน่เสี่ยวเหยียนจงเอาชีวิตของเจ้ามาชดเชยความเจ็บปวดทั้งมวลที่ข้าได้รับ เฟิงชิงเอ๋อนั้นมองเสี่ยวเหยียนด้วยแววตาเครียดแค้น วันนั้นเสี่ยวเหยียนแย่งเอาผลต้นกำเนิดหงมังกรไปทำให้นางโดนตำหนิอย่างหนักหลังจากกลับถึงเผ่าดีที่ในกระดูกหงฟ้าที่นำออกมาจากป่าดึกดำบรรพ์นั้นยังคงมีเลือดของหงฟ้าตกค้างอยู่แต่เลือดเหล่านี้มีความเจือจางมากพวกมันแทรกซ้อนอยู่ในโพรงกระดูกหากทุบให้แตกรับรองว่าเลือดบริสุทธิ์ที่แฝงอยู่ในนั้นจะสูญสลายหายไปหมดดังนั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งโลหิตของหงฟ้าขนาดแท้ผู้แก่งกล้าในเผ่าของนางจึงตัดสินใจนำกระดูกหงฟ้ามาปลูกถ่ายในร่างของคนในเผ่าแต่กระบวนการปลูกถ่ายจะสร้างความเจ็บปวดให้กับคนที่ได้รับนั้นอย่างสาหัสในเผ่าหงสาสูญฟ้ามีรุ่นหนุ่มสาวสิบคนที่ได้รับการปลูกถ่ายทว่ามีเพียงสองคนเท่านั้นที่สำเร็จและนางก็คือหนึ่งในนั้นที่รอดชีวิตมาได้ส่วนแปดคนที่เหลือนั้นตอนนี้ก็ไปสู่สุคติจนหมดแล้วพอเห็นว่าเฟิงชิงเอ๋อนั้นลงมือกระทันหันพวกชายหลินตอนนี้เองก็เริ่มโมโหขึ้นมาพวกน้ำปล่อยปานยุทธออกมาเต็มที่พร้อมจะปะทะทุกเมื่อ เจ้าก็คือเสี่ยวเหยียนงั้นหรือในเมื่อชิงเอ๋อต้องการประลองฝีมือกับเจ้าเช่นนั้นก็สู้กันตัวต่อตัวเถิดคนอื่นๆไม่ต้องออกโรงหาไม่พวกเจ้าจะเสียเปรียบเอาได้ในจังหวะพวกชายหลินนั้นเตรียมตัวจะออกโรงก็ปรากฏเสียงของคนผู้หนึ่งดังขึ้นคนผู้นี้อยู่ด้านหลังเฟิงชิงเอ๋อเป็นชายหนุ่มที่มีดวงตาสีรุ้งที่แปลกประหลาด ในจังหวะที่บุรุษดวงตาสีรุ้งนั้นพูดจบก็มีผู้แก่งกล้าของเผ่าหงสาสูญฟ้าปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเตรียมตัวจะต่อสู้กับพวกเสี่ยวเหยียนทุกเมื่อถ้าวาจาไม่เข้าหู ที่เสียเปรียบน่าจะเป็นพวกเจ้ามากกว่ามั้งทว่าบุรุษดวงตาสีฟ้านี่เพิ่งพูดจบก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น ทำให้บุรุษดวงตาสีฟ้านั้นต้องมองไป กู้ชิงหยางพวกเจ้าก็คิดจะสอดมือเฮ้อเฮ้อสู้ตัวต่อตัวกลับไม่จำเป็นต้องสอดมือเพียงทนดู พวกมากรังแกคนน้อยไม่ได้ก็เท่านั้นกูชิงหยางนั้นหัวเราะออกมา หลังจากนั้นก็ส่งสัญญาณให้กับพวกเสี่ยวเหยียนสำหรับท่าทีกูชิงหยางนั้นเสี่ยวเหยียนเองเพียงแค่ยิ้มเท่านั้นแต่กลับมองไปยังสตรีชุดเขียวในกลุ่มมากกว่าสาเหตุที่กูชิงหยางกล้าออกหน้าเพื่อช่วยเขาน่าจะเป็นเพราะควินเอ๋อออกคำสั่งมา พอเห็นเสี่ยวเหยียนมองมานั้นทางด้านควินเอ๋อก็ยิ้มแบบหวานฉ่ำจนทำให้ผู้แก่งกล้ามากมายตาค้างเหมือนกับกำลังสงสัยว่าสองคนนี้เขาเป็นอะไรกัน เฮ้อเฮ้อก็ดีเมื่อเป็นแบบนี้เจ้าก็ออกไปทดลองดูบุรุษดวงตาสีฟ้านั้นมองกูชิงหยางเขากลับคิดไม่ถึงเสี่ยวเหยียนยังมีความสัมพันธ์กับตระกูลกู่ด้วยแต่เขาเป็นคนเหลี่ยมจัดตอนนี้จึงหัวเราะออกมาและบอกให้เฟิงชิงเอ๋อนั้นออกไปต่อสู้กับเสี่ยวเหยียนพอได้ยินคำพูดของบุรุษดวงตาสีฟ้าเฟิงชิงเอ๋อเองก็พงกศีรษะอย่างว่าง่าย เสี่ยวเหยียนกล้ารับคำท้าหรือไม่เสี่ยวเหยียนเพียงแค่ยิ้มหลังจากนั้นก็บอกให้ทุกคนด้านหลังนั้นไม่ต้องทำอะไรเขารู้ทันทีว่าสายตาคนมากมายกำลังหัวเราะเยาะเขาที่กำลังเจอเคราะห์ร้ายในตอนนี้และจุดประสงค์ในการมาที่นี่ก็เพื่อไม้โบราณโพธิแต่ตรงนี้มีทั้งคนดีคนชั่วมากมายปะปนกันไปและผู้แก่งกล้าเองก็เยอะแยะเต็มไปหมดการที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไปได้จำเป็นต้องทำให้คนเหล่านี้รู้ว่าพวกเขานั้นไม่ใช่คนที่สามารถตอแยได้น้อมสนองเสี่ยวเหยียนเดินออกไปบนใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มอยู่ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าทำไมเฟิงชิงเอ๋อนั้นถึงมีพลังฝีมือที่ก้าวกระโดดแต่ที่ผ่านมานางแพ้เสี่ยวเหยียนมาตลอดต่อให้ตอนนี้พลังฝีมือของนางจะอยู่ในระดับยอดเซียนพยุทธ์สามรอบก็ตามถ้าเป็นระดับเซียนพยุทธ์เก้าดาวคนอื่นอาจจะสู้ไม่ได้แต่สำหรับเสี่ยวเหยียน กลับเป็นเรื่องที่สบายอย่างมากพอเห็นเสี่ยวเหยียนเดินออกมานั้นเฟิงชิงเอ๋อก็ไม่รอช้าพุ่งทะยานโจมตีด้วยแพรพันของนางปิดทางหนีที่ไร่ของเสี่ยวเหยียนเอาไว้ทั้งหมดลูกไม้เดิมๆพละกำลังเพิ่มขึ้นกับไม่มีปัญญาควบคุมก็เหมือนกับขอทานเก็บได้เพชรพลอย พอเห็นแพรพันนั้นมากมายเสี่ยวเหยียนกับส่ายหน้าพร้อมกับเดินขึ้นไปหลังจากนั้นทุกย่างก้าวของเขาเปลวเพลิงที่หนาแน่นก็พวยพุ่งออกมาห่อหุ้มร่างกายแพรพันที่โจมตีเข้ามาก็ถูกเปลวเพลิงเหล่านั้นเผาทำร้ายออกไปไม่เหลือแม้แต่เถ้าถ่าน และภายใต้การจับตามองของฝูงชนเสี่ยวเหยียนกับเดินแบบสบายๆเหมือนกับไม่ทุกข์ไม่ร้อนถ้าเปรียบเทียบกับความปลอดโปร่งสบายใจของเสี่ยวเหยียนแล้วเฟิงชิงเอ๋อตอนนี้กลับตึงเครียดมาก นางพอเห็นว่าเสี่ยวเหยียนนั้นไม่กลัวพลังฝีมือของนางแม้แต่น้อยทำให้นางที่มีความหยิ่งผยองแต่เดิมแล้วยิ่งรู้สึกโกรธแค้นขึ้นไปอีกเงาหงฟ้าเสียงตวาดดังออกมาจากปากของเฟิงชิงเอ๋อหลังจากนั้นก็ปรากฏเงาหงฟ้าที่มีกลิ่นอายดึกดำบรรพ์โผล่ขึ้นมา เงาหงฟ้าตัวนี้ใหญ่โตกุร้องเสียงดังปีกคู่เองก็พืออย่างแรงพุ่งโจมตีเข้าไปใส่เสี่ยวเหยียนอย่างแรงเผชิญหน้ากับเงามายาหงฟ้าตัวใหญ่นั้นเสี่ยวเหยียนกับแค่หยุดเท้าลงแล้วมองหงฟ้าที่ขยายใหญ่นั้นตอนนี้มั่นใจแล้วว่าเหตุที่พลังฝีมือเฟิงชิงเอ๋อสูงขึ้นเกี่ยวกับซากกระดูกหงฟ้าที่ป่าดึกดำบรรพ์แน่แล้วเสี่ยวเหยียนรับความตายมองดูเงามายาหงฟ้าที่อยู่ห่างจากเสี่ยวเหยียนเพียงแค่ไม่กี่ฟุตความจงเกียรติจงคังของเฟิงชิงเอ๋อนั้นยิ่งลึกลับเสียงตะคอกเฉียบคมมากในจังหวะนี้เสี่ยวเหยียนคิดจะหลบก็หลบไม่พ้นปาหี่เดิมๆอีกแล้วแต่ทว่าเสี่ยวเหยียนกับหัวเราะออกมาเขากลับไม่กลัวแม้แต่น้อยหลังจากนั้นรัศมีสีทองก็ปรากฏขึ้นมาบนตัวของเสี่ยวเหยียนภายใต้แสงสีทองนั้นคนส่วนใหญ่แทบจะหลับตาในเวลาเดียวกันและตอนนี้พวกเขาเองก็ไม่รู้ด้วยว่าในสนามเกิดอะไรขึ้นเพราะแสงนั้นแสบตาเกินไปแต่ถึงจะหมดปัญญามองเห็นแต่คนที่นี่ไม่ใช่คนธรรมดายังรู้สึกได้อย่างชัดเจนเงามายาของฟ้าตัวใหญ่บนฟ้านั้นพุ่งชนใส่ตำแหน่งของเสี่ยวเหยียนอย่างจังและในพริบตาที่พุ่งชนกันนั้นทั้งจัตุรัสก็สั่นสะท้านคลื่นพลังงานมากมายตลบอบอวนออกมาหลังจากพลังงานนั้นแผ่พุ่งฝูงชนบางคนก็พยายามจะลืมตาเพื่อมองให้ได้ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรแล้วแต่กลับพบว่ามีฝุ่นมากมายบดบังเอาไว้ เจ้าคนบ้าดีเดือดผู้แก่งกล้าส่วนหนึ่งอดส่ายหน้าไม่ได้ประสบกันหนึ่งท่าโจมตีสุดกำลังของผู้แก่งกล้าระดับยอดเซียนพยุทธยังกล้าต้านรับนี่มันเป็นการลนหาที่ตายชัดๆเฟิงชิงเอ๋อก็มองไปทางบริเวณเสี่ยวเหยียนนางคิดในใจว่านับตั้งแต่เจอเสี่ยวเหยียนมานี่เป็นครั้งแรกที่นางสามารถทำให้เสี่ยวเหยียนอยู่ในสภาพนี้ได้แต่ทว่าเฟิงชิงเอ๋อยังไม่ทันดีใจเสร็จจุดที่ตลบอบอวนด้วยฝุ่นนั้นก็เกิดการสั่นสะเทือน ตามด้วยเงาร่างสีทองพุ่งออกมาอย่างน่าสะพรึงเงาสีทองสายนี้ตอนแรกใหญ่โตมโหฬารแต่ตอนนี้กลายเป็นเงาร่างผอมสูงที่ปรากฏเบื้องหน้าเฟิงชิงเอ๋อเท่านั้นภายใต้สายตาตกตะลึงมากมายเจ้าเป็นไปได้อย่างไรพอเห็นว่าเสี่ยวเหยียนไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่เสื้อผ้าเฟิงชิงเอ๋อเองก็ตกใจในจังหวะที่นางเตรียมตัวจะโจมตีต่อนั้นก็มีหมัดข้างหนึ่งปะทะเข้ามาใส่หน้านาง เสียงฟาดดังกังวานตามได้ฝูงชนพอเห็นร่างของเฟิงชิงเอ๋อนั้นลอยกลับหลังถลาออกไปเป็นทางยาวนับร้อยเมตรพร้อมกับมีเลือดปรากฏขึ้นมาที่มุมปากพร้อมกับรอยฝ่ามือที่ประทับอยู่ที่แก้มนั้นนางยังคงเหลือเชื่ออยู่ดีนางถึงกับเดือดดาลจนสลบเหมือกไปในหนึ่งฝ่ามือของเซียวเหยียนนั้นไม่ว่าพลังของเจ้าจะมาจากที่ใดแต่อย่างไรก็ไม่ใช่ของตัวเจ้าเองเป็นแค่วิธีการที่ผิดทำนองคองธรรมเท่านั้น สายตาเซียวเหยียนมองไปที่ห่างไกลพร้อมกับพูดขึ้นพละกำลังมีเพียงฝึกฝนด้วยตนเองเท่านั้นต่อให้ตอนนั้นเซียวเหยียนได้รับการสืบทอดพลังเสี่ยวเกียนเขาก็ไม่ได้ยกระดับพลังตัวเองอย่างบ้าคลั่งแต่เขาพยายามควบคุมมันอย่างสุดชีวิตเฟิงชิงเอ๋อกับตรงกันข้ามเพียงยกระดับพลังฝีมือตนเองอย่างเอาเป็นเอาตายวิธีนอกรีตแบบนี้อย่างไรก็ไม่มีวันไปถึงจุดสูงสุดในอนาคตได้อย่างแน่นอนพอเห็นว่าเซียวเหยียนตบเฟิงชิงเอ๋อในหนึ่งฝ่ามือนั้นเหล่าบรรดาผู้แก่งกล้าคิดในใจว่าเจ้าหมอนี่ไม่คิดจะถนอมบุผาเลยงั้นหรือ ป่าเถื่อนนักสตรีงดงามแบบนี้หากเป็นข้าคงตบไม่ลงแน่ฮึฮึข้ากลับชอบตบตีกันตอนอยู่สองคนมากกว่า ได้ยินเสียงหัวเราะมากมายเหล่านั้นเซียวเหยียนกลับเพียงแค่สลัดมือใบหน้าปราศจากความรู้สึกท่าโจมตีเมื่อคู่เฟิงชิงเอ๋อเผยชัดเจนว่าต้องการเอาชีวิตเขาสำหรับคนประเภทนี้เซียวเหยียนไม่มองว่านางเป็นสตรีแต่มองว่านางเป็นศัตรูมากกว่าและเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูนั้นเซียวเหยียนไม่เคยปราณีคนเหล่านี้แม้แต่น้อยต่อให้จะงดงามปานเทพธิดาก็ตาม บัดซบกลุ่มคนของเผ่าหงสาสูญฟ้ารวมทั้งบุรุษดวงตาสีรุ้งนั้นกลับเกิดความโมโหขึ้นมาเพราะฉากนี้รอเมื่อคืนสติหลายคนนั้นเตรียมตัวจะพุ่งเข้าไปโจมตีเซียวเหยียนหยุดมือชิงเอ๋อสู้เขาไม่ได้ไปประคองนางกลับมาเถิด ขณะที่คนเหล่านี้ตะเตรียมอารวาสบุรุษดวงตาสีรุ้งนั้นกลับห้ามปามเอาไว้และพูดว่าฝีมือไม่เร็วคราวหน้าถ้าอยากอย่างเชิงก็ออกโรงเองให้สตรีคนหนึ่งออกหน้าเหมือนจะต่ำช้าเกินไปนะเซียวเหยียนพูดขึ้น เฮ้อเฮ้อน้อมรับคำชี้แนะคราวหน้าข้าจะออกโรงเองแน่บุรุษดวงตาสีรุ้งนั้นหัวเราะแต่ในดวงตานั้นกลับปรากฏแววอันตราย เซียวเหยียนยิ้มอีกรอบจากนั้นก็ไม่สนใจคนผู้นี้พร้อมกับเดินนำพวกชาวหลินนั้นไปทางควินเอ๋ออยู่ฮึฮึโหดจริงนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นเจ้าตบตีสตรีพอเห็นเซียวเหยียนเดินมานั้นกูหวาก็อดจะแซวไม่ได้สำหรับคำพูดกูหวาเซียวเหยียนได้แต่อ่อนใจเขาประสานมือคำนับพวกกูชิงหยางจากนั้นก็มองไปทางควินเอ๋อ พี่เซียวเหยียนคราวนี้ท่านมาช้ามากนะ พอเห็นเซียวเหยียนควินเอ๋อก็พูดต่อแต่ในขณะที่นางเนี่ยกวาดมองไปโดยรอบนางก็หันไปหาชัยรินแล้วพูดว่าท่านนี้คงเป็นพี่ชัยรินกระมังได้ยินพี่เซียวเหยียนเอ่ยถึงท่านบ่อยครั้งพอได้ยินคำพูดควินเอ๋อนั้นทางด้านชัยรินเองก็พังงะไปเนื่องจากนางได้ยินเซียวเหยียนพูดถึงควินเอ๋อบ่อยครั้งมากและนางรู้ด้วยว่า ควินเอ๋อกับเสี่ยวเหยียนนั้นเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เล็ก หากไม่เป็นเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้น คนที่จะกลายมาเป็นภรรยาของเสี่ยวเหยียนก็คือควินเอ๋อนั่นเอง แต่นางก็รู้อีกว่าในใจของเสี่ยวเหยียนนั้นมีควินเอ๋ออยู่เกือบเต็มทั้งหมด กล่าวในอีกด้านหนึ่ง นางก็เหมือนกับมือที่สามที่เข้ามาที่หลัง และฐานะที่เป็นอยู่นี้ทำให้นางรู้สึกกากกระอ่วม ชายหลินรู้สึกอึดอัดใจมาก แต่เนื่องจากมารยาทนางก็เลยได้เพียงแค่พยักหน้าเท่านั้นสำหรับบทสนทนาของสตรีทั้งสองนั้นเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากเขายืนฟังเฉยๆ สถานการณ์ตอนนี้เขาพูดอะไรไปก็มีแต่จะทำให้สถานการณ์มันย่ำแย่ ดังนั้นเงียบปากดีกว่า ต้องบอกว่ากลุ่มคนที่ติดตามเสี่ยวเหยียนนั้นส่วนใหญ่เป็นสตรีทั้งหมด แต่ละนางนั้นรูปโฉมงดงามทั้งหมดเลย ยกเว้นผู้อาวุโสของสำนักบูผาที่แก่ชราแล้ว พวกกูชิงหยางจึงค่อยค้นพบว่าตอนนี้บรรยากาศที่นี่มันมีความแปลกพิกล พอได้ยินคำพูดของควินเอ๋อเนี่ยพวกเขาก็มองไปทางชัยริน ข่าวกองเกี่ยวกับเสี่ยวเหยียนที่มีลูกกับชัยรินแล้ว พวกเขาเองก็พอจะได้ยินมาบ้าง พวกเขาก็เลยรู้สึกฉุนนิดหนึ่ง เนื่องจากเสี่ยวเหยียนคิดจะมีหนึ่งภรรยาสี่อนุหรือยังไงกันนะ พอคิดถึงตรงนี้เนี่ยพวกเขาต่อให้มีไมตรีจิตต่อเสี่ยวเหยียนดีขนาดไหนก็อดจะเคืองนิดหน่อย ควินเอ๋อมีฐานะเป็นเทพธิดาของคนในตระกูลกู ดังนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนได้หัวใจนางไปแล้ว แต่ตอนนี้คิดจะมีความสุขกับเหล่าบรรดาสตรีคนอื่นอีก นี่จึงทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนโดนเหยียบหน้ายังไงไม่รู้ เอาง่ายๆก็อิจฉาในรูปแบบหนึ่ง แต่ถึงแม้ในใจจะคิดแบบนี้ แต่พวกเขาก็ไม่โง่พูดออกมาตรงๆ ในเมื่อควินเอ๋อไม่มีความขุ่นเคือง ดังนั้นพวกเขาเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ถึงแม้จะมีความเคืองอยู่ในใจก็ตาม โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบายไปแล้วเด้อ